คืออีปิงมันมีความแบบ
เออ
ซื่ออะคือคนคนนี้ปล่อยไปไหนไม่ได้เลยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งนะหนูพูดนะหนูเป็นดาราขึ้นมาอย่างเงี้ยเรามีแบบเบื้องหลังอ่ะคบคนนู้นคนนี้อีเฮียนี่เล่าหมดแน่ๆอย่ามีเพื่อนเป็นคนนี้
เขาเคยตบครูฮะครับ
อยู่ดีๆอ่ะเขาฟาดหลังกูแรงมากฟาดกูบักกูวับกูฟาดพัวอีดอกเต็มแรงเลยอย่างนี้ไม่หยุดพูดไม่หยุดกูปาเข็มหมดไป ปักตรงนี้ก่อนปักภาพที่กูจำได้คือปุ๊บตุ้มกูตกไปในน้ำแล้วกูเงยหน้ามามันเป็นเด็กคลองอ่ะยี่สิบกว่าคนอ่ะวิ่งมาปุ๊บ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 กูบิดเลยปุ๊บกูก้มตัวลงเลยปุ๊บหลังเพื่อนกูอัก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 กูเลาะกูบอกอุ้ยบรรเทาตีนได้ดีมากเลยบาบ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 
ห้าวเก้งวันนี้นะครับเราอยู่กับมิกซ์เฉลิมศรี
สวัสดีค่ะ Hi everyone
ถ้ามาเยอะกว่านี้ก็คือมาเป็นพิธีกรแล้วนะ
ใช่ นี่หลายรอบมากแล้วนะ
หนูเรื่องเยอะแต่ไม่เยอะเท่าอีปิงอีปิงมีคนนะเหมือนเกิดมาบนโลกนี้สองหมื่นปีอะ
เออ
ทุกวันนี้หนูอยู่กับมันมันยังมีเรื่องเล่าใหม่ๆมาทุกวันเลยรู้แต่งว่าอีเหี้ยเนี่ย
มึงก็มันมันมามันมารายการรอบแรกอะเล่าไปประมาณสองชั่วโมงกว่า เพิ่งได้ตั้งแต่เกิดถึงอายุสิบแปดอะ เทปสองเป็นสิบแปดถึงมหาลัยอะโอ้โหเฮียทำไมมึง
อืม
และ
ไม่จบไม่สิ้นเลย
และนี่คือสกรีนเรื่องมาแล้วด้วยนะที่บอก
ฟังนะทุกรายการเวลาโทรสัมภาษณ์อ่ะเขาจะสัมภาษณ์ว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีสัมภาษณ์เดี๋ยวเราก็อยากรู้ข้อมูล อีปิงคุยกับอีคนที่โทรมาถามสองชั่วโมงกูถามว่าอีปิงแล้วเขาจะเอาไปเรื่องอะไรเดี๋ยวเขาไปเลือกเอง
เดี๋ยวก่อนนะแล้วมิกมิกสนิทกับปิงมาตั้งนานแล้วป่ะ
รู้จักกันมาตั้งนานหนูรู้จัก อีปิงนินิวเอ็มพร้อมกันเลยเขาเป็นเด็กบ้านนอกเหมือนหนูอะเข้าใจปะ
บุกกรุงเทพ
อ่าฮะ
การที่เราอยู่กรุงเทพแล้วเราแบบไปบังเอิญเจอคนคนนี้ต่อให้เขาแบบมั่นหรือเขามีความแบบว่าฉันคือเป็นแบบว่า
สวยสวย
เน็ตไอดอลเบอร์ต้นคนหนึ่งอะแต่เวลามัน
แต่เราก็จะดูออก
ใช่แต่เวลามองตากันแบบกำพืชมันออก
แล้วทำไมหลังๆถึงมาสนิทกัน
ไม่หนูเอามันมาถ่ายคลิปคลิปนึงก่อนแล้วหนูก็เลยบอกว่าแย่มันเล่นบอกว่าสตูจ็อบทำไมเขาไม่ให้มึงแบบมีบทเด่นอะไรอ่ะอีเหี้ยนี่มันน่าแกล้งต่อหนูก็เลยให้มันขึ้นรถหนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยถ่ายวิดีโอเล่นว่าทำรายการให้เลยกูบอกว่าแล้วรายการชื่ออะไรหนูก็บอกว่าฮันโหน่งมาแววมันก็บอกว่าแล้วทำไมกูต้องไปฮันโหน่งกูบอกนั่งเหมือนพี่โหน่ง จริงๆทั้งคลิปก็คือด่ากันไปจนไปตลาดอ่ะแล้วก็มีคนมากรี๊ดแบบพี่ทำสตูจ็อบหนูก็เลยบอกว่าน้องคะสามคนมีใครบ้างพี่เอ็มพี่นิวกูบอกว่าจำชื่อพี่เขาไม่ได้ใช่ไหมนึกไม่ออกแล้วก็เดินหายไปแป๊บหนึ่งกูบอกว่ามึงลองชื่อฮันโหน่งมึงเชื่อกูกูพูดอะไรอ่ะดังหมดกูบอกมึงลองชื่อฮันโหน่งกูให้เวลาเลยอาทิตย์เดียวมึงดังแล้วดังไหม
อ่า ฮัลโหลมาแวว
เราดังเลยฮันโหน่งมาแววดังเลย
ฮัลโหลมาแวว
คือชีมิกชีเป็นคนแบบจับใครคนนั้นก็คือปังหมดนะ
นะ
คืออีปิงมันมีความแบบ
เออ
ซื่ออะคือคนคนนี้ปล่อยไปไหนไม่ได้เลยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งนะหนูพูดนะหนูเป็นดาราขึ้นมาอย่างเงี้ยเรามีแบบเบื้องหลังอ่ะคบคนนู้นคนนี้อีเฮียนี่เล่าหมดแน่ๆอย่ามีเพื่อนเป็นคนนี้
คือเก็บเก็บอะไรไม่ค่อยเป็นเก็บอะไรไม่ได้
ไม่ได้ถ้าสมมติว่านักข่าวหลอกถามหน่อยอ่ะ
ไปละ
ไม่มีคำว่าหนูไม่สะดวกตอบหรือว่าเล่าเลยเล่า detail แบบยิบด้วย
เราเลย เด็กๆเรียนเก่งไหม
ตอนเด็กๆเป็นเด็กเรียนเก่งแล้วแต่พอมีกลุ่มเพื่อนเราก็จะเรียนกลางๆกระเทยโง่ก็มี
พวกกระเทยมันต้องเรียนเก่งปะ หรอต้องหรอแต่วันนั้นวันนั้น
เออกระเทยโง่มีกระเทยโง่แบบหลังท้ายอ่ะมีกระเทยกระเทยมันก็คนมันมีแบบหลากหลายลัทธิหนูก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองมากแต่บ้านหนูเขาก็จะเรียกว่าแก๊งตลาดอ่ะเพราะตรงนั้นมันก็จะมีเอามีเซเว่นอ่ะพูดได้
ตั้งตั้งตั้งแต่เด็กเลย เออมัน อ่า
คือการต่างจังหวัดต่างจังหวัด
ซีเว่นถือว่า
ใช่มีสองเซเว่นคือเลิศแล้ว
ถือว่าเจริญนะเว้ยลดแล้ว
เราก็จะมีอินเทอร์เน็ต
อ่ะยุคยุคนั้นมีอินเทอร์เน็ตแล้วเพราะอินเทอร์เน็ตมันมันมาถึงแล้ว
ก่อนคนที่อยู่ในไร่อะไรอย่างเงี้ย มันยังไม่ใช่แต่มันยังไม่ถึงในไร่ไงมันยังถึงบ้านเราก่อนเพราะฉะนั้นชุดความรู้อะไรเก๋ๆอ่ะเราก็จะ
จะรับก่อน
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 ตอนเด็กๆเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตนะกูก็ search แต่แบบเหมือนกับไทย
เว็บโป๊
Sex Story เว็บโป๊
ไม่เอาเอาพูดตามตรงการที่เรา search อะไรอย่างเงี้ยมันเท่ากับเรามีความพยายามของตัวเองโดยมัน
ก็ดู โดย
เออ
จะไปรู้เรื่องเว็บอะไรอ่ะเก่งกว่าครูอีก
การ เรามันไฟอ่ะเรามัน
เรามันเรามัน
หนู
ไฟอ่ะ
รู้เรื่องอ่ะ
หนูรับจ้างเขียนโค้ดแต่งไฮไฟอ่ะและอีอาจารย์เพิ่งมาสอนโค้ดทำอีบุ๊กอีดอกอยู่ร้านคอมกูเรียนทำเว็บและอีดอกทำเรดิโอของตัวเอง
เออ เรียนเรื่องอะไรวะ
มันจะมีแบบพี่คนที่เขาเปิดร้านเกมเขาก็ทำเราก็ลองทำเราก็อยากแต่งอยากทำ Photoshop อะไรเงี้ย
อ๋อแล้วเราก็ให้ให้เขาสอนนิดๆหน่อยเราก็จำเอาแล้วก็ปรับแล้วก็ปรับ
ใช่เราก็จำเอาใช่
พ่อคุณแม่ก็เก่งเหมือนกันเนาะแบบ
ไม่น่าเราเฮี้ยด้วยเราอยากแต่งรูปให้เก๋ ตอนเด็กอะอ่ะพูดตามตรง
<laughs> เรารู้ว่าเราหัวเร็วใช่ไหม
ใช่เรารู้เราหัวเร็ว
ตั้งแต่เด็กจนจนประมาณถึงถึงเมื่อไหร่ถึง
มหาลัย
ออกมหาลัยเลย
อ๋อเหรอ
คือเราเลยอาจจะเป็นตัวท็อปในต่างจังหวัดแต่ในมหาลัยมันเข้าใจว่ามันรวมทุกทุกที่แต่ก็ไม่ได้แย่ที่สุดในห้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แปลว่าแปลว่าเก่งนะ อ่าอ่า
เคยไหมเคยมีช่วงเกเรไหม
ไม่เคยเกเรกับพ่อกับแม่นะแต่แต่เราแค่เป็นคนแบบว่าชัดเจนอะ
อ่าไม่ไม่ไม่ leader
เรามีความชัดเจนอย่างเช่นแบบพ่อมีชุดข้อมูลหนึ่งเรามีชุดข้อมูลหนึ่งอะ
อืม
ถ้าสมมติว่า ชุดข้อมูลเราถูกต้องอะพ่อเขาก็จะแบบว่าอ๋อโอเคสามารถกล้า say sorry ว่าแบบอ่ะพ่อเข้าใจผิดเองอะไรเงี้ย
เออเหรอมาเถียงกันได้
ใช่แต่พอมันเป็นอาจารย์น่ะอีอาจารย์เขาก็จะมีความฉันเป็นครูฉันรู้กว่านะอย่างเงี้ย
เขาติดมันป่ะ
ซึ่งแบบบางทีมึงผิดมึงก็ไม่ยอมรับ
ใช่แล้วฉันก็หนูก็เลยกลายเป็นคนไม่ยอมช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองเป็น
ก็คือนักเรียนต้องผิด
leader ที่สุดคือทัศนศึกษา
อันนั้นคือตอนไหน
ม หกละคือมันจะมีครูคนหนึ่งเขาก็จะมีความดุมากตอนนั้นอ่ะพูดตรงๆเราก็เข้าใจเขาว่าเขาว่าอยากให้ไปทัศนศึกษาด้วยเงินที่เราออกจากเด็กต่างจังหวัดที่ไปขอพ่อแม่มาพันหนึ่งเยอะนะคะ
มหก เยอะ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 
อืมอืมอืมเยอะ
เข้าใจปะเงินห้องเงินอะไรอ่ะที่ต้องเก็บกันแล้วก็ตกคนละพันบาทถึงได้ไปทัศนศึกษาได้อ่ะครูเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวเรานะจะต้องไปลงละครดูรามแล้วก็ไปพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างก็ไม่รู้
เยอะ ที่ไหนที่ไหนตั้งแต่ไหน
มากรุงเทพ
มา
อ๋อที่
นี่แหละ
กรุงเทพ
กรุงเทพ
เออมาดูวัดดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบบอกเพื่อนว่ามึงตอนมสามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โรงเรียนกูมันไปบ่อย
อ่าฮะ
กูก็เลยบอกว่ามันไม่สนุก เพราะว่าก่อนที่ครูคนนี้จะมาอยู่อ่ะครูคนเก่าอ่ะพารุ่นพี่เราอ่ะไปเที่ยวทะเล
อ๋อ
อ๋อ
แล้วใจเราอ่ะ
เออกูอยากไปมันจะจบแล้วกับเพื่อนอ่ะ
บอกว่ากูกูว่า กูว่าไปทะเลน่าจะสนุกกว่าไป
เออ
เออ
ไปวัด
แบบไป
อ่ะ
ไปอะไรอย่างงี้
ทะเลนะจะสนุกเขาก็พูดของเขายาวมากแล้วเพื่อนบอกกูไม่อยากไปมันก็สู้ๆเขาก็ดูออกว่าเด็กอ่ะมันเริ่มแบบไม่อยากไปเออเขาก็ไม่ได้
เริ่มต่อต้าน
เออ
สนใจอ่ะเขาก็พูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีอาจารย์อีกคนนึงอ่ะเขาก็อยู่กับเราอ่ะเขาก็เป็นครูอีกคนนึงว่าไม่อยากไปก็พูดสิเราก็เลยยกมือบอกว่าหนูไม่อยากไป
อีอาจารย์ที่ที่บอกว่าจะพาไปวัดไปอะไรเนี่ยหน้าตาชีเป็นยังไงชีทรง
เออ เป็นตุ๊ด ตุ๊ดแรงๆทำไมถึงไม่อยากไปเขาก็เถียงเราบอกว่ารู้ไหมว่าคำว่าทัศนศึกษาคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วหนูก็บอกว่ารู้ค่ะคือไปเที่ยวด้วยหาความรู้แล้วหนูก็เลยบอกว่าแล้วถ้าเธออยากไปไหนหนูก็เลยตอบไปว่าทะเลแล้วทะเลได้ความรู้อะไรหนูก็บอกว่าทุกที่ที่เราไปอ่ะมันคือการเรียนรู้ทั้งหมด
เออ
อีเพื่อนก็เฮ้
อ่า
อีอาจารย์เสียหน้าไง
กูก็เริ่มมีใจแล้วจากนั่งปุ๊บกูก็ลุกขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่พวกหนูออกไปเท่ากับว่าพวกหนูมีสิทธิ์จะเลือกถูกไหมคะว่าพวกหนูอะสามารถ
กู
จะไปที่ไหน
ไปไหนก็ได้
อ่าเพราะเป็นเงิน
เออ
เออ
เราครูไม่ได้มาออกให้นี่อ่า
ใช่ทีก็หน้าชาแล้วเขาก็ยืนอยู่แล้วเขาก็โยนไมค์บอกว่า งั้นก็แล้วแต่พวกเธอละกันฉันไม่ไป
แล้วก็เดินออกออกไปเลย
ใช่แล้วคนอีพวกนั้นก็เฮ้แล้วเพื่อนก็บอกอุ้ยขอบคุณมากนะเนี่ยครั้งนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่แบบว่า
แล้วสุดท้ายเราเราไปไหน
แล้วสุดท้ายได้ไปไหนได้ไปได้ไปทะเลป่ะ
ไปเที่ยวพัทยาที่เป็นสวนสัตว์อะไรสักอย่างอะจำไม่ได้
ที่ไม่เห็นทะเล
ไม่เห็นทะเลเลยเดินสวนสัตว์แป๊บนึงแล้วก็ไปเล่นทะเล
อ๋อเราไปทะเล
ใช่
อ๋อ
อ๋อโอเคแปลว่าเขาเขาก็ยังยอมอยู่
ใช่เราอะไม่ถูกกับเขาเขาเป็นครูนาฏศิลป์หรืออะไรสักอย่างตอนแรกเขาดีกับเรามากเลยนะเพราะเขาเห็นเราเป็นตุ๊ดเหมือนกันใช่ปะ
อ่าอ่า
อ่า
แต่เขาดุมากดุถึงขนาดแบบขับรถออกมาจากโรงเรียนแป๊บหนึ่งใช่ปะมันก็จะมีตลาดนักเรียนอะมันออกมาจากโรงเรียนมันก็อยากดึงเสื้อเดินอย่างเงี้ยเดินไปทุบหลังเขาด่าเขาบางทีเด็กอ่ะมันใส่ชุดนักเรียนมาช่วยพ่อแม่ก็ไปยืนบอกว่าไม่สามารถเอาชุดนักเรียนมาทำอย่างนี้ได้นะคะชุดนักเรียนต้องอยู่ในโรงเรียนทำไมไม่กลับไปอาบน้ำแล้วค่อยมาช่วยพ่อแม่มันทำให้โรงเรียนดูไม่ดีด่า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 จนชีวิตชีวนเวียนมาอยู่กับรุ่นพี่เราที่เป็นทอมเปิดร้านเกมชีก็ไปกินเหล้าปกติเราก็เห็นเอ้ามึงก็ทำตัว
เออ มึงก็ทำ
นี่ในขณะที่วันก่อนกูเพิ่งไปกินเหล้าแล้วมายืนด่ากูว่ามากินเหล้าได้ยังไงถ้าเป็นแบบนึกออกปะ
เออ
อ่า
เราก็เลยแบบเก็บความนี้ว่าแล้วก็เราก็เล่นเกมมันก็มากินเหล้าบ่อยทุกวันจนวันหนึ่งอ่ะเหมือนชีเมามั้ง
อ่า
เราก็เข้าห้องน้ำมาเคาะประตู เปิด ปะอีดอกคนขี้อยู่อ่ะเปิดประตูมาปึ้ง เข้านานจังเราก็เลยรู้ครับว่าเป็นขี้อะไรอ่ะ
เออ
นางก็อึ้งไปแป๊บหนึ่งนางก็เข้าห้องน้ำแล้วนางไปฟ้องรุ่นพี่เราว่าทำไมมาพูดแบบนี้แล้วก็พี่รุ่นพี่เราก็เลยเข้ามาบอกว่ามึงไปพูดอะไรกับเขาอย่างนั้นกับเขาทำไมแล้ว
อ่า เออเขาเป็น
อ่า
คนมันยังไม่ลงอ่ะเข้าใจปะกูก็เลยเดินออกไปอีกกูบอกว่าแล้วมารยาทมีไหมตัวเองไปถึงอาจารย์คนขี้อยู่มาเคาะประตูเร่งคนอื่นเขา
ครู อ่า
เหี้ยอะไรกูพูดอีกรอบนึง
<laughs> แล้วมันว่าไงเงียบมันก็อึ้ง
มันก็โกรธใหญ่มันก็ทะเลาะกับพี่เราไปเลยพี่เราก็เข้าข้างเราอีกเลย
อ๋อ อ๋อ
แอล จี บี ที จะชายแท้จะอะไรอ่ะอย่ากลางอย่าบ้าอำนาจคือไม่ใช่ว่าเออเป็น
เออมันเป็นเออมันเป็นคนบ้าอำนาจ
เป็นครูแต่ก็คืออย่าบ้าอำนาจกับนักเรียนหรือว่า
ครูนะต่างจังหวัดนะชอบใช้สิทธิความเป็นครูของตัวเองอ่ะเพราะหลายๆครั้งอ่ะ
กดคนอื่น
เออหนูว่าชอบแบบอย่างเช่นเราเก่งคอมกว่าใช่ปะหนูออกแบบเวอร์มากหนูเสร็จแล้วอะแล้วหนูขออนุญาตบอกว่า ขออนุญาตไปดูนางงามเพราะว่าปุกลุกส่งพิษประกวด
อ๋อ
อ๋อปีนั้น
เพราะอีเพื่อนอีกห้องนึงอ่ะ
ปุ๊กลุกฝึกทิพย์เหรอ
ปีนั้น
เพราะอีเพื่อนอีกห้องนึงอ่ะมันนัดกันดูเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรเราไปก็ดูเสร็จปุกลุกตกรอบกูกลับเลยกูก็มานั่งปุ๊บเดี๋ยวทำใหม่ด้วยนะบอกทำใหม่อะไรอ่ะครูลบไปละเธอต้องทำใหม่พร้อมกับเพื่อนเธอจะมาเสร็จก่อนเพื่อนได้อย่างไง
อ่า อ่า
กูก็เลยบอกว่าอ้าว
ตะกะ
ก็ทำเสร็จไปแล้วกูบอกว่าแล้วถ้ากูทำเสร็จแล้วเพื่อนทำไม่เป็นอ่ะกูกูสอนเพื่อนด้วยก็ได้หน้าที่สอนเป็นหน้าที่ฉันกูก็อ้าวอีนี่
คือ
อ่า
เธอพูดกับครูว่าอีนี่หรอกูบอกก็ครูไม่แฟร์ค่ะหนูขอโทษหนูหลุดปาก
อ่า ผู้หญิงเหรอ
ใช่ไม่ได้เธอต้องทำใหม่หนูไม่อยากทำใหม่เธอต้องทำใหม่หนูไม่ทำใหม่เธอต้องทำใหม่ก็บอกว่าไม่ทำใหม่เธอขึ้นเสียงหนูบอกว่าใช่ เธอไม่เคารพอาจารย์ที่บอกใช่แล้วนางก็ทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนยกมือตบเราแล้วก็ยกมือจะตบเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ
เขาก็ถอย
เขาบอกไม่ยอมเขาบอกว่าเรื่องนี้ต้องถึงฝ่ายปกครองเราก็เริ่มมือสั่นแล้วก็บอกว่างั้นมึงรออยู่นี่เดี๋ยวกูไปฝ่ายปกครองเดี๋ยวกูเอาฝ่ายปกครองมานี่เอง
ถึง เออ
แล้วเราก็ไป
มือสั่นมือสั่นไม่ได้กลัวมือสั่นโกรธ
มือสั่นโกรธไปฝ่ายปกครองปุ๊บครูฝ่ายปกครองสอนลีลาแทดแทด
แต่แต่
วันเฉลิมเธอทำอะไรหนูมิหนูทะเลาะกับอาจารย์คนนี้ค่ะรอแป๊บหนึ่ง
วนกัน
หมุนตัวหมุนตัว
กูนั่งรอแต่กูใจเย็นน่ะแทดแทแดแทแดแทดแทแดแทอ่ะว่ายังไง
อ่ะ เอาวันเฉลิมมา
กูเล่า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 ปุ๊บไม่มีอะไร
มาเต้น
เออมันไม่มีอะไรหรอกถ้าครูเขาไม่ได้มาแจ้งเรื่องเนี่ยแสดงว่าไม่มีอะไรมีหนูเป็นคนบอกเองว่าหนูจะมาแจ้งอ่ะกลับไปไม่มีอะไรครูก็ไม่ยอมครูก็ไปหาครูอีกคนนึงซึ่งครูคนนี้ดุที่สุดในโรงเรียน
เออ อ๋อซึ่งแต่แต่ไม่ได้เป็นปกครอง
อ่าอ่า
ไม่ได้เป็นปกครองดุแล้วมีความเป็นตัวแม่
อ่า
ทำไงดีบิวให้ตัวเองร้องไห้ก่อน
เออ
ยืนบิว
เยี่ยมกันนะ
ยืนบิวแต่ถ้าเดินเข้าไปเนี่ยมันจะดูไม่
ไม่ค่อยเนียน
ไม่ค่อยเนียนทำเป็นชะเง้อ แล้วร้องไห้ให้ดังขึ้นให้เขาเห็นแล้วเขาออกมาเป็นอะไรเขาบอกเอ้ยเธอเป็นอะไรเธอไม่เคยร้องไห้เลยแล้วเราก็เล่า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 เขาก็เลยบอกว่าเออครูบางคนเขาก็มีหัวโขนอย่างเงี้ยนะลูก
เออ เออ อ่า
แต่เราก็ต้องเนาะมันจะสอบแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องเกรดเราก็แบบแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องเกรดยังไง เดี๋ยวเอาเขาจะไปลบคะแนนหนูหรือเปล่าครูก็ไม่รู้เดี๋ยวครูจะช่วยคุยให้แล้วกันแล้วหนูก็ไม่เข้าอีกเลยเพราะมันเหลืออีกสองคาบแล้วจะสอบพอวันที่สอบปุ๊บหนูก็ไปดูคะแนนอ้าวอีดอกมันลบคะแนนกูจริงๆด้วยจากคะแนนเต็ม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 มาตลอดอ่ะมันลบเราก็เลยแบบด้วยความที่เรา connection ดีเราสนิทกับอีครูธุรการเพราะอีครูธุรการชอบไปกินเหล้าร้านพี่เรา
อ๋อ
เราก็เลยบอกว่าถ้าครูคนนี้เอาคะแนนมาส่งเมื่อไหร่ให้บอกหนูนะเดี๋ยวหนูเข้าไปอันนี้คือเรื่องไม่ดีนะถ้าสมมติกูโกงคะแนนที่กูทำไม่ดีอ่ะค่อยมาว่ากูแต่เนี้ยมันโกงกูก่อนมันลบคะแนนครูทั้งนั้นอ่ะก็เลยเปิดห้องให้เราอ่ะเพื่อไปแก้คะแนนเอง
อ๋อ
แล้วคือสุดท้ายคือเกือบเต็มร้อยไปเลย
เกรดก็เลยออกมาดีมันก็เลยงง
เขาเคยตบครูฮากรรม
เอ้าเหรอ
คือชีอ่ะค่ากรรมอ่ะมันจะมี
ค่ากรรมมันมันจะเรียนเกี่ยวกับอะไร
สอนจับผ้าแล้ววิชาเนี้ยเขาไม่มาสอนเลยจนวันนั้นอ่ะมันจะสอบแล้วเพื่อนเราอ่ะอยู่ชมรมเขาเขาให้โต๊ะจีนมากลมๆมากลุ่มกลุ่มห้ากลุ่ม
อ่า
กลุ่มเรามันมันมันอยู่เกือบทั้งหมดอ่ะ มันก็ทำแต่กูอ่ะไม่ได้ทำทำเสร็จปุ๊บเขาก็ไปไหนก็ไม่รู้เขากลับมาโมโหอะไรก็ไม่รู้ทะเลาะกับผัวมามั้งแกะแกะให้หมดเลยฉันยังไม่ได้สอนทำก่อนได้ยังไงกูก็เลยงงว่าไอ้พวกเนี้ยมันอยู่ในชมรมมึงแกะให้หมด บอกให้แกะกูไม่พอใจกูก็แกะเข็มกูก็โยนใส่กระป๋องปองปองปองแล้วเราหมั่นไส้เนาะเสียงอ่ะมันมีจริงๆนะมึงคนบนโลกที่เสียงแบบ
เสียงมันทำให้
ไปกดประกอบป่อมประสาทเหี้ยอะไรกูสักอย่างให้กูหงุดหงิดตลอดเวลาว้าวมาจ้ามาจ้ากูก็เริ่มแบบ อีนี่ไม่หยุดพูดแล้วกูปาเข็มหมดไป ปักตรงนี้ก่อนปักคาอยู่ตรงนี้
คาเลยเหรอเชี่
เอาเป็น
ไม่คาอยู่ที่
ย
เข็มหมุดเข็ม
อ่
เสื้อ
หมุดเข็มหมุดนิดหน่อย
า
คาอยู่แล้วปุ๊บอุ๊ยอะไรอ่ะ มอง ปุ๊บกูไม่อะไรอีเพื่อนก็ได้ใจแล้วบอกว่าอีดอกเกลียดมันเนาะเยอะก็ปาปะ
ครูแก่ยังเนี่ย
เริ่มมองละก็แก่อะ
ก็แก่แล้ว
รอบที่สองกูกำลังหยิบโอ้ยอีดอกอยากปามากมือกูอยู่อย่างงี้กูหันไปมองพอดีเดินตรงมาหากูเลยตึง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 จะทำอะไรกูก็ทำเป็นเชิดเนาะอยู่ดีๆอ่ะเขาฟาดหลังกูอะแรงมากแล้วมึงเข้าใจปะกูอ่ะเป็นคนตกใจแล้วกูชอบสวน
อ๋อ อ๋อ
ฟาดกูบักกูวับกูฟาดพัวอีดอกเต็มแรงเลยอีโหสุดลงเลย
เอ้ย หน้า หน้า
ตบที่ไหล่
ไหล่ไหล่ไหล่
ไหล ฟาดคืนกูบอกว่าจะทำอย่างนี้ได้ยังไง
อ่า
ใช่ไหมกูบอกว่าก็ครูมาตีหนูหนูตกใจอ่ะวันหลังตีก็บอกก่อนสิแบบแต่เธอไม่มีสิทธิ์ตีครูกูบอกว่าครูตีหนูอีกทีก็ได้แต่เมื่อกี้หนูตกใจวันหลังบอกก่อน
อ่า เออ เออ
หนูไม่ได้ตั้งใจถ้าครูจะไปบอกคนอื่นหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆถ้าครูตกใจครูสวนปะล่ะก็เงียบก็เออแกะให้หมดแล้วก็มาทำใหม่แล้วกัน
เออ เออครูตีอีกสามทีก็ได้ เออแต่จริงๆไม่ได้ตกใจนะ
เออเหรอ
อืมมันไส้อยู่
ตั้งใจอยู่แล้ว มันมัน
ลึกๆเลยอีดอก
เคยไปมีเรื่องกับคนที่ข้างนอกบ้างบ้างปะ
ถ้าสมัยเรียนหนูมีหนูโดนแบบคนจำไม่ได้แต่เยอะประมาณยี่สิบคนกระทืบ
เฮ้ย
เหตุเกิดยังไงอันอันนี้ช่วงไหนช่วงอายุเท่าไหร่
ปีหนึ่งคือหนูอะก็ไปกินเหล้าสนุกของหนูปกติหนูเป็นคนชอบเต้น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 เนี่ยหนูว่าเขาน่าจะหมั่นไส้หนูจำได้ว่าเมามากๆเมาสุดๆแล้วอะแล้วเหมือนเขาอะอะไรกันอยู่อย่างเงี้ยเหมือนทะเลาะกันเราก็เลยบอกว่าอุ้ยพี่ใจเย็นๆเราเมาอะเนาะอุ้ยพี่ใจเย็นๆแต่อีสองคนนั้นหันมาพูดพร้อมกันว่าอย่าเสือก
พร้อมกันเลยเหรอ
แล้วยังไงต่อ
เออ เราก็บอกอ้าวอีเหี้ยมันสองคนก็เลยจับกูอะลากไปตบแล้วร้านตรงนั้นมันชื่อว่าฟูมูลเขาเซตร้านคือเป็นทราย
อ่า อ่าเหมือนฟูมูลปาร์ตี้อ่าอ่า
อ่ามีต้นไม้แล้วก็มีบ่อน้ำอยู่อันนึง ภาพที่กูจำได้คือปุ๊บตุ้มกูตกไปในน้ำแล้วแล้วหัวกูอะมือกูอะจิกหัวสองคนอยู่อย่างนี้แล้วกูอะโดนจิกอย่างนี้กูทำไงได้กูต้องซัดอยู่เงี้ย
เออ
ซัดซัดซัดกูรู้แล้วว่าอีข้างคนอะไปข้างหลังกูกูทำอะไรไม่ได้เลยกูเลยล็อกหัวไอ้เหี้ยเนี่ยต่อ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 ยความรู้สึกกูที่ต่อยคนอะหนึ่งสองสามต่อยต่อยต่อยหัวก็เลยจะลงแล้ว <gasps> มา ไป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 กั้นหายใจต่อเออมันก็ไม่ไหวแล้วเนาะมันก็ขึ้นกันมาที่ฝั่งขึ้นมาที่ฝั่งลากกูไปหน้าร้านกูก็ซัดกันอีเพื่อนกูเป็นชะนีอ้วนคนเราอะถ้ามันมีศาสตราเรื่องการตบตีอะถ้าจะห้ามอย่าห้ามฝั่งตัวเองเฮียเนี่ยเสือกดึงกูไว้ปุ๊บ
อ๋อเพราะมันอยู่ในน้ำหมดเลย
มิกยาอีสัตว์กูเงยหน้ามามันเป็นเด็กคลองอ่ะยี่สิบกว่าคนอ่ะวิ่งมาปุ๊บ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 กูบิดเลยปุ๊บกูก้มตัวลงเลยปุ๊บหลังเพื่อนกูอัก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 กูเลาะกูบอกอุ้ยบรรเทาตีนได้ดีมากเลยบับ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 ลุกขึ้นมาก่อนจังหวะลุกขึ้นมาเดี๋ยวปุ๊บเพื่อนบอกหูอีดอกรถนะอีพวกเหี้ยเนี่ยลุมน่าเกลียดแต่ถ้าสมมติว่ามึงไม่เมานะมึงกูสู้ได้ก็ปุ๊บสักพักหนึ่ง
อ่า
อีฟารดา
อ่า
เลือดป้ามึง
<laughs> ไหลมาจากหัวไหลมาจากหัว
หัวแตก หัวแตกกูก็เลยบอกว่ามันเอาอะไรตีกูวะมันหัวแตก
อ่าเพราะว่ามันต้องตีด้านหลังถูกป่ะ
ใช่เฉลยมีกระเทยอยู่คนนึง
ของฝั่งนู้นเหรอของฝั่งนี้
เพื่อน เพื่อนเราเอง
อ่าฮะ
ปาขวดมาขวดแรกเลยที่หัวกู เป้งเพลงที่หัวกูเลย
อ่ะอันนี้มหาลัยจบแล้วมีต่อไหม
ไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยอะ
แล้วพวกแผลปงแผลเป็นอะไรพวกเนี้ย
แล้ว
หนูดื้อไงแบบว่าขับรถล้มบ้างอะไรบ้าง
นี่คือนี่คืออุบัติเหตุหมดเลยเหรอล้มหมดเลยเหรอ
ขับรถต่างจังหวัดอ่ะมันจะไปเที่ยวน้ำตกแล้วที่ที่มันเที่ยวน้ำตกอ่ะเขาจะทำถนนเป็นอย่างนี้เว้ยพี่พีทน่ากลัวมากตรงนี้จะเป็นเหว
อ๋อคุณนึกออกละมันอยู่บนเขาใช่ไหม
แล้วเป็นอย่างนี้เออแล้วมันจะมีเส้นหน้าเส้นหน้าคือถนนใหญ่นะซึ่งมึงอ่ะออกจากจังหวัดมึงตรงนี้ใช่ปะ
อืม
เนี่ยมึงขับไปเลยเนี่ยปึ๊บเส้นหน้าปุ๊บเข้าไปเลยนี่น้ำตก
เส้นหน้า เส้นถนนที่ปูแล้ว
จริงเหรอ
No challenge girl กูบอกว่ามึงแต่ถ้าไปเส้นหลังอ่ะจะเป็นถนนอย่างนี้เป็นอย่างนี้เลยนะ ฟึบแล้วลงมาอย่างนี้เลยฟึบแล้วก็เป็นโค้งอย่างนี้ ฟึบ
อืม
เชี่ย
กูออกมา กูเองกูขับไปฟึบคือมันพอมันเป็นเนินอย่างนี้ใช่ปะจังหวะที่เราบิดอ่ะมันบิดแร
ใช่เพราะมันต้องอัดมาก่อนต้องอัดมาก่อน
งเออมันต้องอัด พอเราอัดเสร็จปุ๊บพอตรงเนี้ยมันอัดปุ๊บแล้วเราแบบไม่ได้ปล่อยเลยอ่ะมันแรงเรื่อยๆเว้ยแล้วมันเบรกไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันแรงมากกูเลยทำไงรู้ปะกูโหนตัวลงมาอย่างงี้
เพราะเบรกปุ๊บมันก็ถลายต่อ
เป๊บ มันเป็นถนนอย่างงี้ฮะโหนมาอย่างงี้โหนมากูกำลังเลี้ยวแล้วกูไม่ไหวแน่ไม่ไหวแน่ไม่ไหวแน่ตรงนี้เหว
เดี๋ยวมันจะชนเชี่ย
ตรงนี้เหวตรงนี้เหวกูเบรกเลยฟึบหมุนงี้เลย
อ่า เฮ
เข้าไปรถเข้าไปในบ้านคนปึ๊บกูก็ลุกขึ้นมาปึ๊บกูได้ยินเสียงกรีดเพื่อนกูหันไปมองข้างหลังอีสัตว์เพื่อนหายไปไหนนึกว่ากระเด็นไปในบ้านคนเพื่อนกูเกาะอยู่อย่างงี้ค่ะเพื่อนกูเกาะอยู่จะตกเหใครเหวลงไปข้างล่างเกาะอยู่อย่างงี้ยากกูก็ต้องดึงเพื่อนกูขึ้นมาแล้วเลือดอะ
จริงเหรอ
ทุกคนเลยทั้งสองคนเลยเหรอ
ตรงเนี้ย เต็มเออสองคนภาพที่ไปอ่ะ อีกคนนึงถือล้อกูถึงบางโกนอยู่นะเดิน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 ย้อนทางไปให้เพื่อนนะฮะแล้วมาแล้วเออ
แล้วเลือดเต็มไปหมด เชี่ย
ดีนะเฮียไม่ตาย
แล้วก็แผลแรกก็ไม่จำนะแผลแต่เด็กคือที่วัดอ่ะเด็กน้อยอ่ะต้องเอาจักรยานปั่นขึ้นไปแล้วก็ขับปล่อยมือลงมาที่มันเป็นทางชันอย่างเงี้ย
อ่า คือให้มัน challenge เหรอ
กูก็ล้มอีกกูก็เลยฝังใจว่ากูต้องตายเพราะเนินไอ้ที่เฮี้ยเนี่ยสักวันกูไม่ขับอะไรละ ละ
แต่หลังจากนั้นเราก็ไม่มีเลยไม่มีเรื่องเลย
พอโตมาหนูไม่ค่อยมีอ่ะเพราะหนูไม่ค่อยแบบ อะไรกับใครด้วย
ไม่เคยไปออกตัวให้ใคร
ใช่เหมือนแบบก็ไม่ค่อยมีคนมาหาเรื่องถ้ามีคนเมามาแบบโอ้ยควายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะหัวเราะใส่ไปเลยแบบ
อ๋อเหรอ
มันตลกอ่ะ
อ่า
แล้วถ้าวันนี้คิดว่าถ้าตบกับปิงลี่อ่ะใครชนะ
โอ้โหดูตัวดิให้ปิงปองตบปิงปองยังเละเลย
อีปิงกับมิลินเอ็ก
มิลินเอ็กตอนนี้ เหมือนกำแพงเมืองจีน
มิลินเอ็กคือใครวะ
เพื่อนหลบหลังได้ได้ป่ะ
พี่หมวยอีหมวย
อ๋ออ๋อหมวย
ฟังนะทุกวันนี้ทะเลาะกับพี่หมวยทุกวันพี่หมวยเดี๋ยวไปซื้อกางเกงบอกว่าเอากางเกงนี้ไปใส่หนูตอนอ้วนแต่หนูไม่รู้ว่าพี่หมวยใส่ได้มากเพราะตอนอ้วนหนูว่าสามสิบโอ้ยเอวสามสองกูเลยบอกว่า
ไอ้เหี้ยนี่
พี่หมวยไม่ใช่ไม่ใช่สามสิบสอง
กูเคยเคยไปถ่ายถ่ายถ่ายอะไรกับกูหมวยมึงใส่กางเกงเอวเท่าไหร่เดี๋ยวกูจะไปซื้อมาทุกคนแต่งตัวให้ให้หมวย
เออ
สามสองแม่ กูไปซื้อกูเดินเข้าไปร้านนึงจำได้เลยบอกสามสองมีไหมบอกมีขอสามหกเผื่อเผื่อเผื่อไว้ด้วยพอดีเป๊ะสามหก
อุ้ยแล้วหลอกมันแล้ววันนั้นน่ะกูไปเที่ยวกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งเพื่อนผู้ชายกูมันก็จะแบบอ้วนไม่มีใช่ปะไปร้านแบบล็อกๆเขาก็ยังเถียงกับเพื่อนเขาอยู่เรื่องเอวเขาสามสอง แล้วเพื่อนกูตัวเล็กกว่าผู้ชายเพื่อนกูหันมาถามว่า เฮ้ย เขาสามสองจริงเหรอนี่เอวสามหก
แล้วแล้วแม่งตัวเล็กกว่าไอ้หมวย
แล้วสิ่งที่กูให้ทำคือ หันหลังชนกันทีนึงให้ดูก่อน แล้วกูให้หันหลังชนกันอีนั่นเป็นนางหลังพิน โอ้ยเกินออกมาอีกนะคะ
อี อีหมวยมิด
ล่าสุดกูถ่ายรูปเข้ามาหันหลัง แล้วโกรธกูบอกว่าเอารูปไปแต่งกูบอกว่ากูแคปมาจาก story ค่ะ
เออเห็นบอกเพลงใหม่เป็นการ์ตูนอ่ะ
ไม่อันอันนั้นอันนั้นออกแล้วที่วิ่งวิ่งไง
อันนั้นของใคร
อ๋อที่วิ่งวิ่งอ่ะที่วิ่งวิ่งอ่ะ
ที่เราวิ่งไง ถ้าหากว่าชีวิตนี้เอาคุณแม่มาโปรโมท
อ๋อ ยังไม่ออก
อ้าว
ไม่ออกอันนั้นปล่อย
teaser หนูตั้งใจปล่อย
teaser
teaser teaser เป็นแบบ trailer ไงใช่
อ๋อไอ้ถ้าหากว่าชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัย
ใช่เพลงเต็มเพลงเต็มยังไม่ได้ออก
ถ้าหากว่าชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัยจะยอมวิ่งให้ตีนแตกจะยอมวิ่งให้ขาแหลก
หมดฮุกแล้วนะ
อันนั้นคือท่อน bridge
อ๋อท่อนท่อนท่อนเบรกแต่งเอง
ไม่ใช่ท่อนฮุก แต่เองหมดทุกเพลงคือตอนนี้ทั้งชีวิตไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเท่ที่สุดจนเวลาไปตามค่ายต่างๆแล้วแบบมีผู้ชายบอกอุ้ยพี่เท่มากเลยผมไง
จน เอ้ยโหเฮียพี่แต่งเพลงนั้นเหรอโห
ทุกวันนี้เดินอย่างนี้ทุกวันเลย
<laughs>
ฝากเลยนะคะถ้าเสร็จทันก็จะปล่อยสิ้นเดือนนี้ถ้าไม่ทันก็รอไปเรื่อยๆ
แล้วอะไรมันยังไม่เสร็จอ่ะก็เห็นก็ปล่อยท่อนบิดไปแล้วจริงๆถ้าถ้าการจะปล่อยท่อนบิดคือเพลงจริงๆมันต้องเสร็จหมดแล้วดิ
เรา master ยัง
ไม่ก็มันเพลงที่ปล่อยท่อน bridge อะคือเพลงที่เสร็จแล้วแต่เพลงที่ยังไม่ปล่อยคือยังไม่เสร็จอีกสองเพลง
อ๋อ
อ๋อ
วันนั้นเมายอมรับจริงๆเป็น demo แล้วก็ปล่อยแบบแค่ท่อนนั้นมาก่อนเพราะว่าท่อนนั้นเราชอบมากถ้าหากว่าชีวิตนี้มีเธอเป็นเส้นชัยอะไรเงี้ยปล่อยออกมาแต่เรายังไม่ได้ไปอัดกับพี่ซินซิงคูล่าฟาราพ่อมี
อ่า
feat กับนักร้องท่านหนึ่งระดับตำนานแต่บอกไม่
คุณ
อ้าว
ได้เพราะว่าอันนี้เขายังไม่ได้ออก
คุณธนาธร
อ่ะแล้วแล้วทีนี้คุณแม่ได้เรียนรู้อะไรจากชีวิตมาบ้างเรื่องครูเรื่องความห่ามของครูเรื่องอะไรอย่างเงี้ยความ
ต้องโดนสบาง ใช่หนู
อันนี้
<laughs>
ไม่อ่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่
อ้าวแม่หนูก็คิดว่ามันต้องโดนสักบ้างต่อให้หนูมีเป็นเด็กเหี้ยสำหรับเขานะแต่หนูมีความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเขาไม่เจอคนแบบหนูเลยอะ
ก็ยังคิดอยู่
เขาจะได้คิดความคิดอะไรกลับไปบ้างนอกจากความบ้าอำนาจของตัวเองอะเชื่อป่ะอีคนที่บ้าอำนาจอย่างเงี้ยคือตอนเด็กๆโดนแกล้งนะคะโตมาใช้อำนาจคนอื่นมึงเจอกู
อืม
อืมมึงเจอ
<laughs> ยังเจออีกเหรอ
มึงต้องเป็นลูปไปเรื่อย
มึงเจอกู
อ่ะ
ๆอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณมิกมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องมิก คุณแม่เคยแบบเคยเยเอาดอไหม
เคยสิชีวิตเรา
โอ้โย
ไอ้ดาวล่ะ
เอาดอแบบน้ำน้ำตกน้ำตกที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปเคยไหม
โอ้ยน้ำตกไม่เคยฉันต่ำมันนะแถวบ้านหนูอีดอกกูเคยไปเล่นน้ำตกใช่ปะน้ำตกมันจะเป็นอย่างงี้ไหมน้ำตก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 แล้วก็เทยอ่ะอยากหาที่นั่งที่มันแบบสบายจิตสบายใจกูเลาะไปข้างน้ำตกคนซอยกันอยู่ตรงต้นไม้
เออ สกปรก
แถวบ้านกูไม่ได้เลยเพราะน้ำตกมันเงียบสนามเด็กเล่นที่เป็นพลาสติกอ่ะ
อ๋อ
ก็เย
ตอนดึกๆพอเงียบ
ใช่ในไอ้นี่เลย
ในปล่องสไลเดอร์
ใช่
<laughs>
ใช่คนต่างจังหวัดฟิล